สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสวัดกันทรารมย์แห่งนี้นะครับ ที่เป็นศูนย์อพยพให้กับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านพระอาจารย์เลย อาจารย์พูดเลยครับ มีอะไรที่
ครับก็ขอ สวัสดี ครับทุกท่าน ครับของเราก็เป็นศูนย์พักพิงศูนย์อพยพ ครับในอำเภอกันทรารมย์ ครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาล ครับตอนนี้ศูนย์พักพิงพี่น้องที่อพยพมาจาก ชายแดนจากกันทรลักษ์นะครับของเราก็ รับพี่น้องอยู่ในอำเภอกันทรารมย์ตอนนี้18ศูนย์ ครับเสร็จแล้วก็ของเราก็เป็นหนึ่งใน18ศูนย์ ครับยอดครับเมื่อช่วงเที่ยงในวันนี้435 คน ครับในปัจจุบันครับซึ่ง ก็เราก็ได้ดูแลครับพี่น้อง ที่อพยพมาครับด้วยความอบอุ่น ครับซึ่ง หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับซึ่งมีหลวงพ่อจังหวัดเป็นประธานท่านก็ได้มีดำริเมตตาครับให้คณะสงฆ์ ทุกวัดครับทำวัดให้เป็นวัดเปิด รับพี่น้องครับด้วย ความ เต็มใจตั้งใจที่จะให้พี่น้องได้เกิดความอบอุ่นทุกวัดครับ โดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ครับเสร็จแล้วก็ร่วมกับท้องถิ่นท้องที่ อำเภอกันทรารมย์นะครับซึ่งมีนายอำเภอกันทรารมย์แล้วก็มีเทศบาล ตำบลดูมของเรานะครับ ร่วมกันก็กับพี่น้องที่มีศรัทธา ที่มอบความอบอุ่นให้กับพี่น้องที่อพยพมา ครับได้มีศรัทธา ได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกับในสายบุญต่างๆกับในศูนย์อพยพของเรา ครับวันนี้ก็ ผ่านมา10 วัน ครับผ่านมา10 วันแล้วก็ พี่น้องก็มีความอบอุ่นเป็นอย่างดียิ่ง นะครับที่ได้มาอยู่ครับพวกเราก็ ทุกหน่วยงานก็ได้ร่วมกันต้อนรับพี่น้องครับด้วยความ ตั้งใจที่จะให้เกิดความสุขร่วมกันครับแล้วก็ลดความกังวล ครับในสิ่งที่เขามีทุกข์อยู่ ครับก็ขอบคุณท่าน นายอำเภอด้วยนะครับในท้องที่ของเรา
ด็อกเตอร์ ครับ
ท่านนายก และก็ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอในเขตพื้นที่ แล้วก็ในศูนย์ของเราก็จะมี ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ครับแล้วก็ที่ผ่านมาที่ได้รับความอบอุ่นอย่างยิ่งก็คือสายบุญจากภาคใต้สู่ภาคอีสานของเราครับซึ่งมีท่านดร.
ผอ.ฟ้า
ก็ กับปอฟ้า ครับ ซึ่งมีท่านดร.ปอฟ้านะครับขออนุโมทนาขอบคุณแล้วก็พร้อมทีมงานของท่าน ที่ได้ให้ความอุปถัมภ์ ช่วยเหลือเกื้อกูลกับพี่น้องชาวกันทรลักษ์ที่อพยพมาที่ศูนย์วัดกันทรารมย์แห่งนี้ ที่ได้ทำโรงทานเป็นอาหาร ครับที่ได้มา สร้างความอบอุ่นเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเราครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ครับขออนุโมทนา อย่างยิ่ง
และมีสิ่งไหนที่ต้องการให้ทางทีมงานหรือว่าทางท่านผอ.ฟ้าได้เข้ามา สำรองหรือว่าช่วยเหลือประชาชนที่เข้ามาอยู่ในศูนย์อพยพนี้ไหมครับ
ก็ตอนนี้ ก็จะเป็นครับบางทีก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็จะมีหนาวบ้าง ครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นผ้าห่ม ครับเป็นผ้าห่มแล้วก็ เป็นมุ้งกับ เสื่อพับผืนเล็กๆที่เขาสามารถที่จะ โยกย้ายไปได้ครับติดตัวไปได้เป็นเสื่อครับที่เสื่อที่ติดตัวเพราะว่าตอนนี้ก็เราสำรองด้วยเสื่อทางวัด ครับแล้วก็ เครื่องบริโภคครับในแต่ละวัน ก็จะเป็นสบู่เป็นยาสีฟัน ครับเป็นนมเด็กเพราะว่าเด็กตอนนี้ก็น่าจะ70ครับเสร็จแล้วก็ ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงก็จะเป็นแพมเพิร์สและก็คนเปราะบาง ครับเปราะบางตอนนี้ก็เกือบ10ท่าน นะครับก็อยู่ที่ศูนย์ของเรา
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผมก็
ในด้านของความจำเป็นครับ
จะได้นำเรียนท่านผอ.ให้ในสิ่งที่
ครับ ครับ
ศูนย์อพยพเรายังต้องการหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค
ครับ
ให้กับประชาชนที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับก็กราบ
ครับ
ขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าวาดนะครับที่เมตตา
ครับ ครับ
ทีมงานพวกเราและทีมงานท่านผอ.ฟ้า
ครับ
ตลอด